ผมเรียนกับพี่น้องว่า อิสรภาพ เสรีภาพในวันนี้ พวกกระผม ยังจะต้องเดินหน้าที่จะต้องต่อสู้ เพื่อความยุติธรรมเพื่อประชาธิปไตยให้บ้านเมืองนี้มีมาตรฐานเดียว ที่มีความรู้สึกว่า ขณะพี่น้องต้องรณรงค์หาเสียงเลือกตั้ง ต้องไปต่อสู้ ผมเรียนกับพี่น้องว่า ผมก็ได้แต่ภาวนาว่า ดวงวิญญาณทุกดวง ที่ได้พลีชีพเพื่อประชาธิปไตย จะได้ดลบันดาล ให้ฆาตกรเป็นฝ่ายแพ้แม้ว่าเราจะสูญเสียอิสรภาพแต่ชัยชนะต้องเป็นของฝ่ายถูกฆ่าและเป็นของฝ่ายประชาธิปไตย พี่น้องที่เราทั้งหลาย หลายคนเป็นห่วงว่า ว่าหลังจากนี้ ผมจะต้องไปต่อสู้ในชั้นศาลรัฐธรรมนูญ มีความหวั่นวิตกว่าจะไม่ได้เป็นสสต่อไปหรือไม่ นี่ครับเครื่องแบบสสสสก็คือประชาชนไม่ได้มีอะไรเลย ผมเคยได้ยินวันที่ประธานาธิบดีจิมมี่คาร์เตอร์ของสหรัฐ วันที่อยู่ครบวาระ ประกาศอำลากลับจากตำแหน่งประธานาธิบดี จิมมี่คาร์เตอร์บอกกับชาวอเมริกันบอกว่า เขาจะพ้นจากตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา เพื่อไปรับตำแหน่งที่ใหญ่กว่าประธานาธิบดีนั่นคือตำแหน่งประชาชนชาวอเมริกา เช่นเดียวกันพี่น้องที่รักทั้งหลาย อย่าไปสนใจเลยว่า ผมจะได้เป็นผู้แทนราษฎรกี่วันผมจะเป็นผู้แทนหรือไม่เป็นผู้แทนผมก็เป็นของผมอย่างนี้ไม่มีทางเปลี่ยนแปลง และถ้ามีทางสามแพร่งให้เลือกบอกว่าให้เลือกอย่างเดียว ระหว่างหนึ่งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สองเป็นรัฐมนตรี สามเป็นคนเสื้อแดงผมตอบโดยไม่ลังเลใจว่าถ้าเลือกอย่างเดียวผมเลือกคนเสื้อแดง
ขณะที่คนเสื้อแดงอยู่ในอารมณ์ดีใจกับการได้รับอิสรภาพของนายจตุพรและนายนิสิตสองผู้ต้องหาคดีก่อการร้ายแต่อีกด้านหนึ่งยังคงมีมวลชนคนเสื้อแดงอีกจำนวนไม่น้อยที่ยังคงถูกคุมขังด้วยข้อหาต่างๆแต่กลับไม่ได้รับความเอาใจใส่เฉกเช่นกรณีแกนนำ นางนฤมลวรุณรุ่งโรจน์อายุห้าสิบปีนายชาตรีศรีจินดาอายุสามสิบสามปีและนายสุรชัยนินโสภาอายุยี่สิบแปดปีผู้ต้องหาร่วมกันครอบครองอาวุธปืนสงครามเครื่องกระสุนและวัตถุระเบิดโดยผิดกฎหมายประกอบไปด้วยอาวุธปืน เอ็ม สิบหก หนึ่งกระบอกปืนอาก้าห้ากระบอกปืนคาร์บินจำนวนหนึ่งกระบอกกระสุนปืน เอ็ม สิบหก จำนวนสี่ร้อยแปดสิบนัดกระสุนปืนอาก้าจำนวนสองร้อยสี่สิบเจ็ดนัดกระสุนปืนคาร์บินจำนวนหนึ่งร้อยสิบห้านัด รวมทั้งมีการปลอมเอกสารราชการและใช้เอกสารปลอมระหว่างวันที่ สิบ เมษายนถึง สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งมีความเชื่อมโยงกับการก่อเหตุยิงเฮลิคอปเตอร์เมื่อวันที่ สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครั้งหนึ่งนางนฤมลได้ตัดพ้อว่ารู้สึกน้อยใจที่ตนเอง นายชาตรีและนายสุรชัยไม่เคยได้รับการช่วยเหลือจากนปช.และพรรคเพื่อไทยทั้งที่ร่วมต่อสู้เพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยให้กับนปช.และคนเสื้อแดงมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งคดีนี้ศาลได้นัดฟังคำตัดสินในวันที่ สิบ สิงหาคม และถูกนำไปรณรงค์บนเว็บไซต์คนเสื้อแดงโดยการนำภาพของนางนฤมลที่ถ่ายกับสุนัขระหว่างร่วมชุมนุมคนเสื้อแดงเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มาเป็นประเด็นว่าบุคลิกแบบนางนฤมลจะสามารถใช้ปืนสงครามยิงเฮลิคอปเตอร์ได้อย่างไรไทยอีนิวใช้คำบรรยายภายใต้ว่าผู้หญิงยิงฮอจ๋านฤมลวรุณรุ่งโรจน์ซึ่งเข้าร่วมการต่อต้านเผด็จการนับตั้งแต่ยุคบุกเบิก กับกลุ่มคนวันเสาร์ไม่เอาเผด็จการ ผู้ที่รู้จักเธอดีบอกว่านอกจากชอบพกหมาไปชุมนุมด้วยชอบเสียงดังลั่นร่าเริงเป็นเอกลักษณ์แล้วก็ไม่เคยเห็นว่าเธอชอบพกพาอาวุธแต่อย่างใด แต่ได้มีการจับเธอคุมขังมานานปีเศษรอตัดสิน สิบ สิงหาคมนี้โดยกล่าวหาว่าเป็นผู้หญิงยิงฮอ ทั้งที่ในคำฟ้องระบุว่านางนฤมลร่วมกันครอบครองอาวุธปืนสงครามเครื่องกระสุนและวัตถุระเบิดโดยผิดกฎหมายซึ่งเป็นข้อเท็จจริงที่แสดงให้เห็นว่าลักษณะของการกระทำอาจผิดการเข้าข่ายสมรู้ร่วมคิดหรือวางแผนยิงเฮลิคอปเตอร์โดยที่นางนฤมลไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ใช้อาวุธสงครามเอง สะท้อนให้เห็นความจริงอีกด้านหนึ่งว่าเว็บไซต์คนเสื้อแดงพยายามที่จะชี้นำการนำเสนอข่าวเพื่อให้เห็นว่าเกิดความไม่เป็นธรรมในการพิจารณาคดี หรืออาจสรุปว่าคดีของนางนฤมลถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือปลุกระดมทั้งๆที่ตลอดเวลานับปีที่นางนฤมลถูกคุมขังก็ไม่ได้รับการเหลียวแลจากแกนนำนปช.
นอกจากการรณรงค์อย่างต่อเนื่องว่าให้มีการปล่อยนักโทษคดีการเมืองทั้งหมดแต่ก็ไร้ซึ่งการกระทำที่เป็นรูปเป็นร่าง เช่นเช่นกรณีของนายจตุพรและแกนนำคนอื่นๆดังที่นางนฤมลได้ตัดพ้อออกมาว่าทุกวันนี้บ้านก็กำลังจะถูกยึดแต่ไม่สามารถทำอะไรได้เพราะยังติดอยู่ในเรือนจำชีวิตแทบไม่เหลืออะไรนับตั้งแต่เข้าร่วมต่อสู้กับนปช.ไม่เฉพาะแค่กรณีของนางนฤมลเท่านั้นที่ถูกสื่อเครือข่ายคนเสื้อแดงตีคลุมให้เกิดความเข้าใจแบบผิดๆคำพิพากษาของศาลคดีเผาห้างธนาคารกรุงเทพสำโรงจังหวัดสมุทรปราการเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมาก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการบิดเบือนข่าวสารในสื่อเครือข่ายคนเสื้อแดงอย่างร้ายแรงโดยการพาดหัวข่าวว่าศาลพิพากษาเสื้อแดงไม่ได้ก่อการร้าย ราวกับชัยชนะอันยิ่งใหญ่ที่ที่ปรากฏผ่านเว็บไซต์แดงต่างๆสร้างความฉงนอยู่ไม่น้อยกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่กับสาระข้อเท็จจริงมีรายละเอียดหลายแง่มุมอันควรพิจารณายิ่งมากไปกว่าแค่คำพาดหัว ทั้งนี้กรณีดังกล่าวเป็นเหตุสืบเนื่องจากศาลจังหวัดสมุทรปราการได้พิพากษาคดีเลขที่ดำ สามห้าสามเก้าทับสองห้าห้าสาม ตามคำร้องของนายเอกรินทร์บุญนิรันดร์และนายวีรศักดิ์โพสีแก้วในฐานผิดร่วมกันวางเพลิงเผาธนาคารกรุงเทพสาขาสำโรงในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และเมื่อพิจารณาในรายละเอียดอันข้อเท็จจริงก็พบว่าเป็นเว็บไซต์แดงมีเจตนาละเว้นสาระสำคัญในคำพิพากษาของศาลจังหวัดสมุทรปราการเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมาก็คือคำสั่งให้จำคุกบุคคลทั้งสองเป็นเวลาสองปีตามมูลฐานความผิดร่วมกันวางเพลิงและฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินซึ่งล้วนเป็นข้อเท็จจริงที่ปรากฏตามประจักษ์หลักฐานและคำสารภาพว่าบุคคลทั้งสองนำระเบิดเพลิงซึ่งประกอบขึ้นจากกระป๋องเบียร์ผสมน้ำมันจุดไฟไปปาใส่ธนาคารกรุงเทพสาขาสำโรงเพื่อต้องการสร้างความปั่นป่วนให้กับบ้านเมืองก่อนถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจตามจับกุมได้ทันควันขณะหลบหนีในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เพราะฉะนั้นข้อเท็จจริงสำคัญจากบทลงโทษจำคุกจำเลยทั้งสองเป็นเวลาสองปีจึงไม่ได้หมายความว่าบุคคลทั้งสองจะรอดพ้นจากความผิดอย่างสิ้นเชิงรวมถึงไม่ควรมีเว็บไซต์แดงจะนับเหมารวมว่าผู้ลงมือปฏิบัติการเผาทำลายสถานที่ราชการสถาบันการเงินบริษัทเอกชนที่นับรวมเฉพาะเขตกรุงเทพมหานคร สามสิบหก แห่งศาลากลางจังหวัดอีกสี่แห่งซึ่งประกอบด้วยศาลากลางจังหวัดมุกดาหารขอนแก่นอุบลราชธานีและอุดรธานีจะรอดพ้นจากข้อหาก่อการร้ายและไม่ควรนำประเด็นนี้ไปโฆษณาชวนเชื่อว่าผู้กระทำผิดในคดีเผาบ้านเผาเมืองอาจรอดพ้นจากบทลงโทษทางกฎหมายในคดีก่อการร้าย ทั้งๆที่หลักการของกฎหมายจะพิจารณาความหนักเบาของบทลงโทษแตกต่างกันไป ตามลักษณะความผิดที่ก่อขึ้น เพราะไม่มีใครทำผิดแล้วได้รับการละเว้นจากการลงโทษ และก็เป็นข้อเท็จจริงที่ปรากฏในเว็บไซต์แดงและและผู้ที่เกี่ยวเนื่องกับการปลุกระดมมวลชน ในนามของนปชทั้งหมด ควรจะได้อธิบายแก่สังคม คนเสื้อแดงเพื่อความเข้าใจอย่างถูกต้องกับพฤติการแห่งคดีก่อการร้าย โดยไม่เลือกหยิบยกมุมใดมุมหนึ่งมาประติดประต่อเพื่อหวังแค่สร้างกระแสศรัทธามวลชน เพราะต้องอย่าลืมว่ามวลชนคนเสื้อแดงจำนวนไม่น้อย ต้องติดคุกติดตารางเพราะลุ่มหลงชุดความคิดของแกนนำนปช ในเรื่องการจุดไฟเผาประเทศทำให้การเผาบ้านเผาเมืองในวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เกิดขึ้นจริงๆ
อย่างที่ผมบอกไงครับ ว่าคนเสื้อแดงเขาขี้ตกใจ ถ้ามายิงตุ้ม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 คนเสื้อแดงวิ่งเข้าเกสรวิ่งเข้าเซ็นทรัลเวิลด์วิ่งเข้าพารากอนวิ่งเข้าโรงแรมแถวนี้ แล้วของเรานี่เท่าที่ผมฟังดูเช็คกระแสอาการตกใจแนวโน้มที่จะเป็นเนี่ยมีหลายอาการครับ บางคนตกใจและชอบวิ่งไปหากระเป๋าแบรนด์เนมก็มี บางคนเวลาตกใจชอบวิ่งไปร้านเครื่องประดับร้านเครื่องทองเครื่องเพชรก็มี บางคนเวลาตกใจชอบขับรถเข้าไปในห้างก็มี บางคนเวลาตกใจจุดไฟขึ้นมาดื้อๆก็มี
พี่น้องนัดกันคราวหน้า ถ้ารู้ว่าเขาจะปราบปราม ไม่ต้องเตรียมอะไรมาก มาด้วยกัน ขวดแก้วคนละใบ มาเติมน้ำมันเอาข้างหน้า บรรจุให้ได้เจ็ดสิบห้าซีซีถึงหนึ่งลิตร ถ้าเรามาหนึ่งล้านคนในกรุงเทพมหานคร มีน้ำมันหนึ่งล้านลิตรรับรองว่ากทมเป็นทะเลเพลิงอย่างแน่นอน
และถ้านึกว่ายุทธวิธีแบบนี้จะทำให้คนเขากลัว นึกว่ายุทธวิธีแบบนี้ถ้าทำแล้วจะทำให้พี่น้องแตกฉานสั้นเซนกลับบ้าน ไอ้เรื่องแตกกลับบ้านนั้นน่ะเป็นไปได้ แต่จะบอกให้รู้ไว้ว่าไฟจะลุกท่วมทุกตารางนิ้วของประเทศไทย